กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักสะสมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ของเรานะครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็มีเหรียญ5 บาทนะครับ ที่เป็นเหรียญ5 บาทที่ถูกผลิตในช่วงสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ที่จะมาให้ข้อมูลกับเพื่อนๆ FC นะครับ เหรียญ5 บาทนะครับที่เป็นปี 2539 นะครับที่ไม่ใช่เหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ แบบนี้นะครับมีราคาแพงมากเลยนะครับ หลายๆท่านก็จะคุ้นชินกับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับที่ถูกผลิตในช่วงปี 2539 แต่เหรียญนี้นะครับไม่ใช่นะครับ เหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญในส่วนของบล็อกพระเศียรเล็กนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยด้านหน้านะครับด้านหัวเนี่ยถ้าเป็นเหรียญกาญจนานะครับ ก็จะเป็นแบบพิธีกาญจนาภิเษกนะครับเนี่ย แต่เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ วงการนักสะสมนะครับเขาเรียกกันว่าบล็อกพระเศียรเล็กนะครับบล็อกพระเศียรเล็กเนี่ย ก็จะถูกผลิตตั้งแต่ปี 2530 2532 นะครับขึ้นมาเลยเป็นปีแรกๆนะครับ 2530 นี้ยังเป็น เรือหงส์อยู่นะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ 2532 นะครับจะเป็นปีแรกๆเลยที่ถูกปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์นะครับ ให้เป็นวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ซึ่ง นะครับราคาทางการตลาดนะครับสำหรับเหรียญ5 บาทนะครับปี 2539 นะครับ แบบนี้นะครับจะมีราคาที่แพงมากกว่านะครับ ซึ่งขอให้เพื่อนๆ FC นะครับดูคลิปให้จบนะครับ เพื่อประโยชน์ กับตัวท่านเอง ถ้าเป็นเหรียญปกติทั่วๆไปแล้วนะครับ จะยังไม่มีราคาใน ตลาดนักสะสมนะครับ เนื่องจากนะครับถึงแม้ว่าจะเป็น ปี 2539 นะครับที่มี 2 บล็อกก็คือบล็อกเบญจม บพิตรนะครับดุสิตวนาราม แล้วก็เป็นในส่วนของ เหรียญ5 บาทนะครับกาญจนาภิเษกนะครับ ก็ จะเป็นเหรียญที่ มีราคาแพงกว่าเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ย ถ้าไปเจอในส่วนของ นะครับ แผงเหรียญนะครับแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นแผงเหรียญนะครับ ปี 2539 นะครับ ที่ ด้านหลังเป็นวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ซึ่งบอกเลยถ้าใครที่ไปเจอในส่วนของเหรียญที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีราคาแพงกว่าเหรียญเปล่าๆนะครับ เหรียญแบบปกตินะครับ ที่มีการเล่นหากันในตลาดนักสะสมนะครับ ถ้าเป็นเหรียญเปลือยๆมานะครับ แบบไม่มี แผงเหรียญนะครับ ก็จะยังไม่มีการรับซื้อนะครับ แต่ถ้ามีแผงเหรียญแบบนี้นะครับ คุณติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Yes!